สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ก็เนาะพี่น้องมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ เพราะว่าตอนนี้สาวลาวแย่แล้วพี่น้อง สาเหตุ
เว้ามาน้ำตาสิไหล
เฮ้ยบ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เรากุ้มใจเนาะบ่ฮู้ว่า จะเป็นยังไงต่อไป มื้อนี้ก็ได้ตำข้าวปุ้น
มันย้อมใจบ่เนี่ย
มื้อนี้ก็ได้ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆพี่น้องตำใส่หนวดปลาหมึก ซื้อมาแต่ธาตุพนมเนาะ ก่อนสิมาเข้าประเด็นก็สิมาซิมตำข้าวปุ้นก่อนเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
โอ้วันนี้ทำไมอร่อยจัง
แซ่บบ่ ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆพี่น้องตำใส่มะกอก
ก่อนที่เข้าเรื่องก็ขอย้อมใจซะก่อนเด้อพี่น้อง
แม่น กุ้มใจหนัก <laughs>
แบบแต่ละคนก็ต้องมีเรื่องกุ้มใจอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มีแต่ว่าเฮาบ่ได้มาเว้าสู่กันฟังเท่านั้นแหละ แล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเว้าสู่พี่น้อง FC ฟังหั้นนะ ถั่วพูใหญ่นำก็บ่ทันพี่น้อง
แม่น
น้อยๆ
หนวดปลาหมึกซื้อมาจากธาตุพนม
เพิ่นสิว่าเนาะเป็นหยังคือกินตำข้าวปุ้นดุแท้ พี่น้องกินบ่ได้ถ่ายคลิปกะ มีแหละ
แม่น กินบ่ได้ถ่ายคลิปก็หลายเทื่อแล้วพี่น้อง มันอร่อย แซ่บ เราชอบกินเส้น
แฮงเห็นข่าวน้ำท่วมทางภาคใต้แฮงเศร้าตื่ม ทางพัทลุง แล้วก็ อุทัยธานีเนาะพี่น้อง
อยู่ภาคใต้น้ำท่วมนะตอนนี้เนาะ
เพราะว่าเป็นยามฝนของเพิ่นเด้ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ ส่งกำลังใจเนาะสู้ๆ
ในคำทำนายเพิ่นเว้าก็ มันสิหนักน้ำท่วมตอน เดือน10เดือน11เนาะ น้ำก็ท่วมอีหลีเนาะพี่น้องทางภาคใต้เราเห็นในข่าวหั้นนะ แม่ก็ ฟังข่าวตอนในวิทยุ ทีวีก็เบิ่งบ่ได้อีกล่ะ คันบ่ใส่หลักใหม่นะน้องเนาะ
แม่น
เราก็ยังบ่มีเวลาเลยพี่น้อง มื้อนี้มี2ประเด็นเด้อพี่น้อง มี2ประเด็นกุ้มใจ เรื่องที่กุ้มใจนั่นก็คือ เรื่อง การเฮ็ด YouTube นี่แหละพี่น้อง คือที่ผ่านมาเฮาก็สู้มาโดยตลอดเนาะ แต่ว่ามาครั้งนี้มาเจอปัญหา ปัญหาก็มีอยู่ว่า น้องโตเกียว กรอกข้อมูลภาษีเนาะ บ่ผ่านพี่น้อง เพิ่นให้กรอกปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่ามาปีนี้เพิ่นให้กรอกส่งข้อมูลใหม่แล้วมันบ่ได้ จักสิเฮ็ดแนวใด เพิ่นว่าข้อมูลเอกสารที่อันนี้ไม่ยอมรับว่าซั่น ก็คือเฮาบ่ฮู้ว่าสิปรึกษาไผ เพราะว่าตัวที่เพิ่นสอนใน YouTube หั้นนะสอนเฮ็ดกรอกภาษีอิหยังก็เป็นแต่ขอแบบคนไทยสอนเนาะ แต่ว่า ของคนลาวเราก็ใช้พาสปอร์ตนี่แหละ แต่มันยังบ่ผ่าน ก็เลยพากันกุ้มใจว่าต่อไปนี้เราสิได้เงินจาก YouTube อยู่บ่หั้นนะพี่น้อง
แม่น
เราสิเฮ็ดไปบ่สูญเปล่าบ่หั้นนะ ก็เลยกุ้มใจพี่น้อง
มีเรื่องนี้มาแล้วคล้ายๆกับว่า ถ้าขาดเธอเหมือนขาดใจเลยนะ
แม่น
ถ้าขาด YouTube ไปนี่ก็คือ จะสิมีชีวิต แนวใดหั้นนะ
สงสัยต้องได้ไปทำงานไทย
ก็คิดอยู่เดะ ถ้ามันเกิดขึ้นอีหลีหั้นนะแต่ไหนๆน้องน้อยก็ สาธุภาวนาพี่น้องเอ้ยขอให้ ผ่านเนาะผ่านฉลุยไปด้วยดี ให้เรากลับมาเฮ็ดคลิปอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
แม่น
โดยที่บ่มีเรื่องให้กังวล หั้นนะ
คือช่องสาวจุกแบบ บ่ได้เป็นแบบเฮาใดแบบบ่แม่นภาษีของลาวเป็นภาษีของไทย
ของไทยนะเพิ่นเอาบัตรประชาชนบ่
แม่น น้องโตเกียวเราเอาพาสปอร์ตยืนยันไปแล้วมันบ่ผ่าน
เพิ่นมีเวลาให้เราค่ะ45วัน
ก็คือสิ้นปีนี้เบิดเดือน12นี่พี่น้อง
แม่น
ให้ยืนยันให้มันสำเร็จก่อนเดือนธันวา ก่อนท้ายเดือนธันวา ก่อนวันที่31เนาะธันวา อันนี้คือกุ้มใจอย่างแรง <laughs>
อืม เพราะว่า ปีหน้าเนาะพี่น้อง เฮาสองคนตั้งใจว่า ปีหน้านี่แต่เฮายังบ่ฮู้ว่าเดือนใดเนาะ อยากพากันไปเบิ่งกรุงเทพสักครั้งหนึ่ง
แม่น มีแพลนไว้ ว่าอยากไปกรุงเทพ จะเก็บเงิน เงินก็บ่แม่นว่าสิได้หลายเนาะพี่น้องก็ แต่ละเดือนก็เราก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราก็สิ บ่ไปไสหั้นนะ
อยากไปเบิ่งกรุงเทพ ให้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่ง
คือไปธาตุพนมก็บ่ได้เบิดหลายเดะ
กะ
เราซื้อแต่ของจำเป็น
ธรรมดา
ซื้อเสื้อผ้านี่บ่ค่อยได้ซื้อ ขนาดไปงานธาตุพนมปีที่แล้วน้องโตเกียวบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลย พยายามไม่ซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่ อื้อหือ มื้อนี้ มากินชมวิวริมสระพี่น้อง
วิวนี่บ่ได้ขึ้นมาโดนแล้ว ครึ่งโลใช่ไหม
ครึ่งโล ครึ่งถุงนั่นแหละ ตำยำใดก็แซ่บพี่น้องข้าวปุ้นนี่ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
จั่งใดก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้เราเด้อพี่น้อง ให้มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะ ก็คือตอนนี้เราได้ส่งไปครั้งที่2แล้ว อีก7มื้อเพิ่นสิส่งมาใหม่ว่าเราผ่านหรือว่าบ่ผ่าน
ผ่านไหม ถ้าบ่ผ่านก็ พยายามหั้นแหละ ลองเอาบัตรประชาชนลาว แต่ว่าบ่แน่ใจ ว่ามันเป็นภาษาลาวนะพี่น้อง
แม่น
ส่วนหลายแหละ เอกสารต้องเป็นภาษาอังกฤษจั่งผ่าน เผ็ดเด้นี่ ปีนี้ก็ครบรอบ24 ปีแล้วเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็อายุหลายแล้วเนาะพี่น้อง ใครจำได้บ้างว่า อาจจะมีบางคนเนาะ FC เพิ่นจำได้ ตอนที่ FC ถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน เราตอบไปว่าอายุ 25 ตอนนี้เพิ่งอายุ 24 เด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งถามนะ <laughs>
อืม
สาวสุกอายุเท่าไหร่
26
26เนาะ หงน้อย
22
22 ปี
เดือน 9เดือนปีหน้า23อายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แม่น
คือว่าแหละ คนเฮาเนาะ ก่อนสิไปถึงจุดหมายก็ต้องผ่านอุปสรรคไปก่อน เฮานี่ก็ถือว่าเป็น อุปสรรคแล้วก็มรสุม
ก็คือเราตั้งใจไว้ว่ามีแพลนเนาะคนเราต้องมีความหวัง แล้วก็ หวังก็คือว่ามีแพลนว่าสิไปกรุงเทพ ไปก็ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสิออม หยอดกระปุกอิหยังประมาณนี้นะเก็บเงิน ประมาณคนละเท่าใดพี่น้องสมมุติว่าไปประมาณ5 วัน เดินทาง1 วันเนาะ ไปเดินทาง1
บ่แม่น
วัน มาเดินทาง1 วัน ไปเที่ยว3 วันประมาณ5 มื้อพี่น้องประมาณ1 อาทิตย์ปะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ สำหรับคนหนึ่งเด้อ เราจังได้เตรียมตัวถึกเนาะพี่น้อง จักหน่อยไปแล้วตังค์ไม่พอทำยังไงหั้นนะ
ให้แล้วบัดนี้ 5,000
5,000ก็บ่พอ เพราะว่าค่าที่พัก
เราไปขึ้นเครื่องบินเอาบ่แม่น
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินพี่น้องขึ้นรถเมล์
ค่ะถ้าขึ้นเครื่องบินก็คือ ไปฮอดกรุงเทพแล้วก็กลับเลยกลับบ้าน <laughs> ในงบ 5,000
ก็คือความหวัง มันหายไปกับอัน เรากรอกภาษีบ่ผ่าน บ่รู้ว่าสิได้เงินบ่รู้ว่าสิได้เงินหรือบ่นะพี่น้อง ก็เลยแบบ
ความหมายก็คือ สมมุติเรากรอกภาษีนี่บ่ผ่านภายในสิ้นปีนี้ เพิ่นสิตัดโฆษณาตัดรายได้ของเราเลย
แม่นซะบ่
ตัดโฆษณาตัดการเปิดสร้างรายได้
ชั่วคราวติ อาจสิตัดลงตัดก่อนหั้นนะจนกว่าเราสิกรอกภาษีผ่านจั่งได้มาอีกเทื่อหนึ่งโฆษณาหั้นนะ คันสิเว้าแล้วก็
ยังบ่รู้จัก แต่ว่ารอบ ถ้ารอบนี้บ่ผ่านเทื่อหน้าเอาบัตรประชาชนเนาะ ลองเบิ่ง
ลองถ่าย คักๆเบิ่ง แนวใดก็ต้องพาสปอร์ตแหละ
ถ้าเห็นสี่มุมเนาะ อุกใจกินแต่ข้าวปุ้นก็สิบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
คือมาอยู่แต่พี่เบิด <chuckles>
คนเรานะ สุขทุกข์ เคียงข้างกันไป ขอแค่เราไม่ยอมแพ้
ถั่วพูนี่ปลูกง่ายสุดพี่น้อง ก็เลยจาดใหม่เต็มกระถางเลยเฮ็ดค้างให้เพิ่นใหม่
ถั่วพูจากเมลอน
แม่นบ่เมลอนแคนตาลูป
อ๋อแคนตาลูป
ที่อัน พระอาจารย์เพิ่นเอามาฝากค่ะเฮาเอาไปจาดจากกระถางเต็มเลยพี่น้อง ออกดีขนาดเลย
จาดร้อยออกร้อย
แม่น เพราะว่าเม็ดเพิ่นตึงแฮง เฮาสิปลูกเอาค้างใส่ พี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่นหยอกกันเบิดมือแล่นตะแลงตองแตงตะแลงตองแตงเพราะว่าบ่อายเพิ่นใส่ ปลอกคอให้ ดุกดิกดอกแดก
เพิ่นมักคบกันแบบบ่มีเสียงเพราะว่าเพิ่นย้านเฮาฮ้ายเพิ่นเด้
แม่น แม่นเวลาเพิ่นคบกันมีเสียงเลยเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงแล้วเฮาสิฮ้ายเพิ่นแล้วเพิ่นแบบนี้นะพี่น้องบ่มีเสียงนี่
แม่น
นี่ เพิ่นหยอกกัน
นั่งอยู่นี่นะพี่น้องป่านะป๊อโตใหญ่ๆ
แม่น
เฮาก็ ช่วงนี้เฮาก็อยากอันหาปลาเนาะพี่น้องแต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่เดะ
หนาว
ยังเย็นอยู่
คือเฮาใส่เบ็ดมื้อน่ะก็คักๆเนาะใส่เบ็ดเอาปลามาปิ้งนะพี่น้อง
แม่นแล้ว เดี๋ยวน้องน้อยสิเฮ็ดอันเบ็ดโฟมเนาะเบ็ดโฟมแบบยายๆๆๆตามหนองหั้นนะสองหนองนี้ว่าเฮาสิได้ปลาช่อนอยู่บ่
แต่ว่าเฮ็ดเพียกก็ดีนะเฮ็ดเป็นเพียกแล้วเอาเบ็ดโฟมใส่เพราะว่าเวลาเรากู้สำบาย
แบบนั้นก็ได้คือกันเนาะ แบบคือตอนเราไปตลาดตอนนี้หาเพิ่นดูดหนองเอามาขายค่ะพี่น้องปลาข่อตัวละโลก็ยังมี
อืม
ห
อยากแต่ปลาดุกหั้นล่ะพี่น้องปลาดุกแซ่บ
ลายๆ ปลาดุกหาบ่ทันเพิ่นเนาะเพราะว่า แม่ค้านะเพิ่นเอาซื้อไปขายต่อ
อืม
เฮาน่ะบ่ทันเพิ่นโลละ80,000ก็ประมาณ100 120 บาทบ่ ปลาดุกนาเด้อพี่น้อง
120นี่60เดี๋ยวก็อันนั้นอีกเนาะพี่น้อง คือเว้าถึงเงินไทยเงินลาวแหละ แบบบางคนก็อาจสิอยากเว้าใส่เราว่า
ฮะ
เหมือนกดคันเราเว้าผิดหั้นน่ะว่าเหมือนกดเงินบาทว่าหั้นนะเลยบ่อยากเว้าปานใด มีแต่เขียนใส่เอา
เป็นหยังเราคือเว้าบ่ถูกเพราะว่าเรตเงินแต่ละมื้อเราบ่ส่ำกัน
คันสิเว้าง่ายๆก็คือ20 บาทนี่10,000 กีบหรือว่า10,000 กีบเนาะพี่น้องก็มีแต่บวกเอาหั้นแหละคันสิว่าแล้วก็ได้ เดี๋ยวบางคลิป
บวกลบคูณหารเอา
เราสิบ่เว้าแล้วเราสิเขียนใส่เอา มันจั่งเราคิดไล่ก่อนหั้นนะมันจั่งเป๊ะ
โอเค โอเคครับผม
มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องตำกระปุ้นก็แซ่บหลายเบิดละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ยังมีโฆษณาขึ้นอยู่ก็ขอขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อให้เรามีกำลังใจแล้วก็ มีแบบ มีรายได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ตัดโฆษณาเฮาเนาะคันสิเว้าแล้วก็
โดย
โฆษณาก็ยังลิ้นอยู่ก็ บ่อยากให้กดข้ามโฆษณาหั้นแหละพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นตัดมื้อใดแล้วก็เดี๋ยวสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าภาษียังบ่ผ่านเนาะพี่น้อง
แต่ถ้ามื้อใดเฮาทำสำเร็จเฮาก็สิมาแจ้งอีก
แม่น
จักว่าจะได้ฉลองอีกมื้อใดฉลองตะเขา
เตาข้าวปุ้นอีก เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อสำบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย